คำแนะนำการใช้ยาเหน็บทวารหนัก ในส่วนของข้อแนะนำวิธีการใช้นะคะ หากรู้สึกอยากถ่ายอุจจาระ ให้อุจจาระให้เรียบร้อยก่อนใช้ยาค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้ล้างมือให้สะอาด ถ้ายาเหน็บนิ่ม ให้แช่ยาในตู้เย็น หรือน้ำเย็นก่อนแกะยาออกจากห่อ เพื่อให้ยาแข็งตัวและสอดง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นให้แกะยาออกจากห่อค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ยานะคะ โดยให้นอนตะแคง ให้ขาล่างเหยียดตรง และงอขาข้างที่อยู่ด้านบน ให้หัวเข่าอยู่ใกล้หน้าอก ดังรูปค่ะ ต่อมานะคะ ให้เอามืออ้อมขาด้านหลัง แล้วสอดยาเหน็บเข้าไปในทวารหนัก โดยให้ด้านที่เรียวกว่าเข้าไปก่อนค่ะ จากนั้นให้ใช้นิ้วค่อยๆดันยาเข้ารูทวารหนัก จนยาทั้งแท่งอยู่เหนือหูรูดทวารหนักค่ะ เพื่อไม่ให้แท่งยาหลุดออกมา แล้วให้นอนในท่าเดิมนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ